สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเรามาสรุปเนื้อเรื่องนะครับแล้วก็ spoil ผลนะ SmackDown วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับวันนี้เปิดรายการมาด้วยท่านหัวหน้าเผ่าโรมันเรนครับ ออกมาพร้อมกับพอลเฮแมนแต่วันนี้ไม่มีเจอูโซนะครับ ไม่มีเจอูโซตามมาด้วย โรมันเรนครับเมื่อขึ้นเวทีมาแล้วก็ ลั่นวาจาครับ พวกนายคิดว่าเควินโอเว่นจะมา ในคืนนี้ใช่ไหม ไม่หรอกเควินโอเว่นจะไม่มาพวกนายจะไม่เห็นเควินโอเว่นในคืนนี้เพราะว่าฉันได้ลั่นวาจาไว้แล้ว นะครับโรมันเรนก็บอกว่าเนี่ยเขาเนี่ย ไม่อนุญาตให้เควินโอเว่นเข้ามานะครับในสนามได้ในสัปดาห์นี้นั่นเอง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ได้มีการเปลี่ยนตัวนักมวยปล้ำ พอหนุ่มหัวใสมีไหวพริบมาก มีคนพูดเยอะว่าพวกนั้นมันฉลาดกว่าฉัน แต่สิ่งนี้แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกมันไม่ได้เหนือไปกว่าฉันเลย การเปลี่ยนตัวนักมวยปล้ำมันเป็นความคิดของไอ้พวกขี้แพ้ ไอ้พวกที่ทำงานไม่ได้ไอ้พวกที่กลัวทำงานไม่ไหว นั่นคือแนวคิดของพวกมัน ฉันไม่ใช่คนพวกนั้นฉันจะโชว์ให้เห็นว่าการทำงานหนักนั้นมันเป็นยังไงถึงแม้ร่างกายของฉันจะเสี่ยงต่อการบาดเจ็บแต่ฉันก็จะทำหน้าที่ของฉันบนเวทีนี้ต่อไปและฉันไม่ได้อยากได้ยินใคร มาบ่นเรื่องการบาดเจ็บอีกโรมันเรนนะครับก็บ่นเรื่องของอดัมเพียสครับที่สัปดาห์ที่แล้วมาอ้างว่าตัวเองเจ็บนะครับแล้วก็ เปลี่ยนตัวนักมวยปล้ำไปนะฮะ ทำให้โรมันเรนเนี่ยจะต้องสู้กับเควินโอเว่น แล้วโรมันเรนก็พูดต่อว่า ถ้าฉันทำอย่างอดัมเพียสจะเป็นยังไงบ้างโอ้ยเจ็บศอกจังเลยพอลฉันเจ็บไหล่มากเลย เอ๊ะตอนนี้ฉันเจ็บทั้งคู่เลยนะข้อเท้าหัวเข่าของฉันมันเจ็บไปหมด ส่วนหลังของฉันเนี่ยก็ปวดมากๆเลยเพราะว่าฉันแบกสมาคมบ้าๆนี้มาเป็นปีแล้ว นะครับโรมันเรนเนี่ยบอกว่า ถ้าเขาสำออยเหมือนอดัมเพียสเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับถ้าอาการบาดเจ็บของเขายังคงอยู่ถึง Royal Rumble ล่ะ มันจะเป็นยังไงนะครับในระหว่างที่โรมันเรนกำลังล้อเลียนอดัมเพียสอยู่นะครับอดัมเพียสก็เดินออกมาครับแล้วก็บอกว่าพวกนายนี่มันเกินไปแล้ว มันนอกเรื่องเกินไปแล้วมันไม่สามารถควบคุมได้พวกนายต้องหยุด นะครับโรมันเรนก็เลยบอกว่านายเสนอหน้ามาเพื่อพูดเรื่องควบคุมอย่างนั้นเหรอ เหมือนที่นายควบคุมแมตช์ของฉันควบคุมให้เควินโอเว่นกลับมาเป็นคู่เอกเพื่อชิงแชมป์ Universal เส้นนี้อย่างนั้นเหรอ จริงๆแล้วนายแค่ปลาบปลื้มในตัวมันต่างหาก เควินโอเว่นน่ะมันเป็นแค่ไอกระจอก สิ่งที่ทำให้ฉันหัวเสียมากที่สุดคือการที่นายเนี่ยเสนอหน้าออกมาแล้วบอกว่านายได้รับบาดเจ็บ นายไม่ได้มีแมตช์นานแค่ไหนละ สี่ปี ห้าปี หกปี แล้วนายก็บอกว่าตัวเองได้รับบาดเจ็บ ทั้งๆที่นายนั่งทำงานอยู่บนโต๊ะสบายๆ สัปดาห์ละวัน ปีละ ห้าสิบสอง สัปดาห์ ฉันทำงานทุกวัน ห้า วันต่อสัปดาห์ ไม่เคยบ่น ไม่เคยพูด เพราะกูทำทุกอย่างให้กับสมาคมเฮงซวยนี่ นั่นคือเหตุผลที่กูเป็นกู และนายยังมาบ่นเรื่องอาการบาดเจ็บ ไม่สงสัยเลยว่าทำไมนายไม่เคยได้ปล้ำใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะครับ โรมันเรนก็โมโหโทโสครับ เพราะว่าอดัมเพียสเนี่ยสำออยนะครับสำออยว่าตัวเองได้รับบาดเจ็บจนขึ้นปล้ำไม่ได้ ก็เลยให้เควินโอเว่นมาขึ้นปล้ำแทน ระหว่างที่โรมันเรนกำลังด่าอดัมเพียสอย่างเมามันนะครับ พอลเฮแมนก็ขำออกหน้าออกตาเลยครับ หัวเราะปั่นหัวข้างๆเลยครับ อดัมเพียสก็เลยถามว่ามันตลกนะหรอพอ ฉันยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย ฉันสามารถรับคำเหยียดหยามจากโรมันเรนได้ แต่ไม่ใช่จากนาย โรมันเรนก็เลยบอกว่าพอลหมอนี่ไม่เคารพนายวะ การที่เขาไม่เคารพนายนั่นหมายความว่า เขาไม่เคารพฉันด้วย พอลนายต้องจัดการเรื่องนี้ ครับพอลเฮแมนก็เลยหยิบไมค์ไปพูดครับ นายไม่เคารพหัวหน้าเผ่างั้นเหรอ นายไม่เคารพครอบครัวของเขาอย่างนั้นเหรอ นายรู้ไหมฉันรู้จักครอบครัวนี้มานานแค่ไหน ฉันรู้จักตั้งแต่เขาอายุสิบห้าปี เห็นเขาเติบโตขึ้นมาเป็นลูกผู้ชาย นายคิดว่าฉันกระจอกสินะ นายคิดว่าฉันสู้ใครไม่เป็น ดูแลตัวเองไม่ได้ ฉันมาจากนิวยอร์กพวก และฉันจะเตะปากนาย ท่านนายไม่เคารพท่านหัวหน้าเผ่า เอางี้ คืนนี้นายอยากได้คู่เอกที่ยิ่งใหญ่ใน SmackDown ไหม มันจะเป็น สิ่งที่ใหม่และโดดเด่น อดัมเพียส ตัวตัวกับพอลเฮแมน นะครับ พอลเฮแมนก็ ท้าทายอดัมเพียสครับ ให้มาสู้กันหนึ่งต่อหนึ่งในคู่เอก ของสัปดาห์นี้นะครับ เป็นคู่เอกของ SmackDown ในสัปดาห์นี้ อดัมเพียสก็เลยบอกว่าด้วยคำสั่งอย่างเป็นทางการ แมตช์นี้จะเกิดขึ้น นะครับ ทั้งคู่ก็จับมือกันแล้วก็แยกย้ายครับ ก็เป็นการประกาศแมตช์คู่เอกคืนนี้อย่าง Official นะครับ ก็คืออดัมเพียส สู้ตัวตัวกับพอลเฮแมน เป็นศึกของผู้จัดการออกมาฟาดปากกันนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ ก่อนที่จะเข้าคู่แรก เซมิเซนครับ ออกมาประท้วงพร้อม แฮชแท็ก Justice for Sami นะครับ แล้วก็ล็อกตัวเองไว้ที่ทางเปิดตัวครับ เอากุญแจมือเนี่ยล็อกกับที่เปิดที่กั้นตัวคนดูนะครับ แล้วก็ล็อกไว้ที่แขนของตัวเองถือป้ายครับ แล้วก็พูดว่า ฉันขอประกาศตรงนี้ก่อนเลยนะว่าฉันจะเข้าร่วม Royal Rumble แต่มันมีปัญหานิดหน่อย สัปดาห์ที่แล้วตอนที่ฉันกำลังจะชนะ Apollo Crews กรรมการเห็นฉันตอนดึงกางเกงแล้วหยุดนับ โอเค นั่นไม่เป็นไร นั่นไม่เป็นไร มันไม่มีปัญหาสิ่งนั้น แต่ว่าพอ Apollo Crews ทำสิ่งเดียวกันอย่างถูกต้องเป๊ะๆ กรรมการดันไม่เห็นแล้วมันเดินออกไปพร้อมชัยชนะ ฉันเลยจะขอและอาสุกะก็เปิดตัวออกมาครับ คือเซมิเซนเนี่ยออกมาประท้วงเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเขาพยายามที่จะดึงกางเกงอพอลโลครูซนะครับ ตอนกดกรรมการดันเห็นพอดีนะครับ แต่ว่าพออพอลโลครูซดึงกางเกงเซมิเซนเนี่ยกรรมการดันไม่เห็นนะครับ ก็กลายเป็นอพอลโลครูซได้ชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลในสัปดาห์นี้นะครับเซมิเซนก็เลยออกมาประท้วงนั่นเองนะครับอาซุกะกับชาร์ลเต้เปิดตัวออกมาครับ เพื่อที่สู้กับ Riott Squad ซึ่งรออยู่บนเวทีนะครับ The Riott Squad เนี่ยได้โอกาสจับกดอาซึกะครับ แต่ว่าเบลลี่เคขึ้นมาผิดจังหวะทำให้กรรมการเนี่ยไม่เห็นตอนอาซึกะโดนกดนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยกลายเป็น The Riott Squad แพ้ไปในที่สุดนะฮะแต่ภาพมาหลังฉากครับเบลลี่เคโดน The Riott Squad ตัดออกจากกลุ่มเลยนะครับ ถึงแม้นางจะพยายามพูดว่าแบบถ้าอยู่ใน Royal Rumble นะ ฉันจะช่วยพวกเธอนะ มันจะได้เป็นทีมกันใหญ่ๆ ช่วยกันสู้ใน Royal Rumble แล้วก็จะได้เป็นไปเอ่อ WrestleMania นะครับ แต่ว่า The Riott Squad บอกว่าไม่ละ ไม่มีพวกเราอีก สาม คนละ พวกเราเหลือ สอง คน เธอจะไปไหนก็ไปนะครับ ก็เดินหนีจากกันไปนะฮะ ต่อมาครับ เดนิเอลไบรอันเปิดตัวออกมาครับ เดนิเอลไบรอันบอกว่าวันอาทิตย์นี้คือศึกสุดพิเศษของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะครับ Royal Rumble ช่วงเวลานี้ทำให้หัวใจของฉันเต้นรัว เหงื่อออกที่มือ เพราะมันคือการรอคอยว่าใครจะเป็นคนต่อไปที่ได้เปิดตัวหลังจากการนับถอยหลังนั้นจบลง แล้วเพลงของใครจะดังขึ้น ผู้ชนะคือผู้ที่อยู่เหนืออีก ยี่สิบเก้า คนที่เข้ามาบนเวที การต่อสู้เพื่อตัวเองไม่มีพรรคไม่มีพวกไม่มีการช่วยเหลือ มันทำให้ฉันรู้สึกดีมาก มันทำให้ฉันรู้สึกมีชีวิต และนี่คือเส้นทางของการเป็นคู่เอกใน WrestleMania นะครับ หลังจากที่เดนิเอลไบรอันกำลังพูดเซซาโรก็เปิดตัวออกมาครับ เซซาโรบอกว่า เฮ้ย อาทิตย์ที่แล้วฉันชนะนายจำได้ไหม นายไม่ชนะ Royal Rumble หรอก ฉันต่างหากที่เป็นผู้ชนะนะครับไบรอันก็เลยบอกว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยฉันแพ้นายก็จริง ฉันไม่ได้ลืมมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันนี้เรามาซัดหน้ากันอีกทีดีกว่าเดนิเอลไบรอันก็ถอดเสื้อออกครับ และเซซาโรก็บอกว่า นายรู้ไหมว่าฉันเบื่อมากที่จะต้องชนะนายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉันต้องพิสูจน์ตัวเองกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง มันน่าเบื่อเกินไป และชุดที่นายใส่มาเนี่ยก็ไม่พร้อมที่จะต่อสู้ด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ฉันจะ Open Challenge ท้าใครก็ได้หลังเวทีให้ออกมาสู้กับฉันเองนะครับเซซาโรเปิด Open Challenge ครับ ให้ใครขึ้นไปสู้เขาด้วยก็ได้ดอฟซิกเลอร์เปิดตัวออกมาครับดอฟซิกเลอร์ก็พูดว่า นี่เรากำลังพูดถึง Royal Rumble อยู่ใช่ไหม นักมวยปล้ำที่ปล้ำใน Royal Rumble บ่อยที่สุดเป็นอันดับสองเนี่ยคือฉันนะเฮ้ย ถึงแม้มันจะมีทั้งดีและแบบไม่ดีก็เถอะ แต่ฉันว่าความอึดของฉันเนี่ยอยู่ในระดับที่ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะ นอกจากคู่ tag team ของฉันแล้วเนี่ย ข้างหลัง locker room หลังเวทีหลังฉากพวกนั้นไม่มีใครดีพอสักคน แต่ว่าไม่ใช่กับนายเซซาโร และนายพูดถึง Royal Rumble กับการ Open Challenge เพราะงั้น แดเนียลไบรอันไสหัวไปจากเวทีซะ และเซซาโรฉันยอมรับคำท้าของนาย นะครับดอล์ฟซิกเลอร์กับเซซาโรก็สู้กันครับ แมตช์ก็ดำเนินไปอย่างเมามันนะครับ สุดท้ายเซซาโรชนะไปหลังจากใส่ Neutralizer กับดอล์ฟซิกเลอร์เข้าไปนะครับ กดนับ สาม ได้รับชัยชนะไปเลย คู่ที่ สาม ครับซาชาแบงก์กับเรจินอลนะครับเรจินอลเป็นลูกน้องคาเมล่านะครับ เป็นผู้ชายที่แบบว่า เอ่อ เหมือนคอยปรนนิบัติผู้หญิงนะครับ คอยแบบว่าเสิร์ฟน้ำดูแล เอ่อชื่นชมผู้หญิงตลอดเวลานะครับ วันนี้ก็ขึ้นมาสู้กับซาชาแบงค์นะฮะ แมตช์นี้ต้องบอกว่าละครสัตว์เลยนะครับ ไอเรจินอลเนี่ยโดดดึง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 อะไรของมันก็ไม่รู้ม้วนหน้าม้วนหลังกระโดดตีลังกาตลอดเวลานะครับ แต่สุดท้ายก็ซาชาแบงค์เป็นฝ่ายชนะไปหลังจากจับเรจินอลเนี่ยใส่ crossface นะครับ ก็ตบพื้นยอมแพ้ไปเลยทำให้ซาชาแบงค์เป็นผู้ชนะไป นะครับ ตัดภาพมาหลังฉากครับ พอลเฮแมนคุยกับโรมันเรนส์พอลเฮแมนบอกว่า ท่านไม่ต้องห่วงสิ่งใด คืนนี้เราจะออกไปจัดการมันด้วยกัน โรมันเรนก็แบบว่า นั่งเครียดๆนะครับ แล้วก็หันมาถามว่าพวกเราอย่างนั้นหรือ ฉันบอกให้นายออกไปพูดสั่งสอนไม่ใช่ไปท้าแมตช์กับอดัมเพียส นายเป็นคนก่อเรื่องนี้นายจะต้องเป็นคนจัดการ ฉันไม่ต้องการพวกขี้แพ้ในทีม ฉันต้องการลูกผู้ชาย และนายคือตัวแทนของฉัน แสดงความเป็นลูกผู้ชายหน่อย นะครับ แล้วโรมันเรนก็เดินออกไปจากห้องปล่อยให้พอลเฮแมนยืนหน้าเหวออยู่หลังโซฟาครับ <coughs> ซึ่งตอนแรกเนี่ยพอเฮแมนคิดว่าเฮ้ยเนี่ยมันคือการลุมสกรรมอย่างแน่นอน พอเฮแมนจะออกไปแล้วโรมันเรนจะออกมาช่วยกระทืบอดัมเพียสนะครับ เพราะว่าเควินโอเว่นเข้าฉากไม่ได้ เพราะฉะนั้นการกระทืบอดัมเพียสเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่ง่ายดายสำหรับพอลเฮแมนแล้วก็โรมันเรนอย่างแน่นอน แต่ทว่าโรมันเรนไม่ได้คิดแบบนั้นครับ โรมันเรนบอกว่า แสดงความเป็นลูกผู้ชายหน่อยพอเฮแมนออกไปสู้ด้วยตัวนายเอง นายก่อเรื่องเองก็ต้องจบเรื่องนี้เองนะครับ ความคิดความสื่อสารผิดพลาดก็เลยทำให้พอลเฮแมนหน้าเหวอเออแดกกันไป นะฮะ ตัดภาพมาหน้าเวทีครับบิ๊กอีแล้วก็อพอลโลครูซครับ เพื่อแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัล นะครับสัปสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอพอลโลครูก็อพอลโลครูซนะครับก็ รับ Open Challenge ของ Big E นะครับ แต่ว่าก็พลาดแพ้ Big E ไปนะครับ สัปดาห์ที่แล้ว หาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งสำหรับ Intercontinental Champion นะครับ ก็มีเซมิเซนนะครับ แล้วก็มี Apollo Crews นี่แหละ Apollo Crews ชนะไปได้จากการที่ดึงกางเกงเซมิเซนครับ เซมิเซนก็เลยออกมาประท้วงในสัปดาห์นี้ นะฮะ แต่ว่ายังไงแล้วแต่ Apollo ได้สิทธิ์ ในการชิงแชมป์ Intercontinental นะครับ วันนี้ก็เลยเกิดแมตช์ Big E กับ Apollo ขึ้นมานะครับ ระหว่างที่สู้กันเนี่ย เซมิเซนครับ ก็ปลดกุญแจมือของตัวเองออกแล้วก็ขึ้นมากระทืบทั้งคู่เลย นะครับ Big E ชนะฟลาวไปครับ เพราะว่าเซมิเซนเนี่ยขึ้นไปอัดอพอลโลก่อนนะครับ แล้วก็อัด Big E ทีหลัง จริงๆแล้วเนี่ยเซมิเซนขึ้นไปอัดทั้งคู่นั่นแหละ เพียงแต่ว่าอัดอพอลโลก่อนนะครับเอ่อ Big E ก็เลยชนะไปตามกฎกติกา นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยเซมิเซนก็อัดทั้งคู่แล้วก็เดินออกไปจากเวที นะฮะ ภาพตัดมาที่เควินโอเว่นครับ เควินโอเว่นอยู่ในรถนะครับ เพราะว่า ไม่สามารถเข้าไปในตึกได้ด้วยคำสั่งของโรมันเรนนะครับ เควินโอเว่นก็พูดกับกล้องว่า ผมไม่สามารถเข้าไปในตึกได้ในวันนี้ เพราะว่าโรแมนสั่งไว้ แต่ใน Royal Rumble เนี่ย ไม่ว่านายจะหนียังไง นายไม่มีทางหนีได้ ถึงแม้นายจะด่าฉันยังไง นายจะบอกให้เราจบเรื่องนี้กันได้แล้ว ให้ฉันหยุดสู้ ฉันก็คงทำไม่ได้หรอก เพราะว่าญาติของนายเนี่ยเข้ามายุ่งในแมตช์เสมอ นายบอกว่านายสู้เพื่อครอบครัว ฉันเองก็สู้เพื่อครอบครัวเหมือนกัน รอยสักต่างๆของฉันเนี่ยหมายถึงคนต่างๆในครอบครัว พวกเขาเนี่ยเฝ้าดูฉันตั้งแต่ฉันเริ่มเป็นนักมวยปล้ำใหม่ๆ พวกเขาเป็นแฟนตัวยง แต่สุดท้ายแล้วเขาจากไปก่อนที่ฉันจะก้าวเข้ามาใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เพียงไม่กี่ปีเท่านั้น แต่ยังไงก็แล้วแต่พวกเขายังคงเฝ้ามองฉันในที่ที่ห่างไกล และฉันจะหยุดสู้ได้ยังไงโรมัน ใน Royal Rumble นี่แหละ ฉันจะจัดการนาย และฉันจะยืนอยู่เป็นคนสุดท้าย นะครับ เอ่อ เควินโอเว่นเนี่ยก็บอกว่าแบบ ประมาณว่าเขาเข้าตึกไม่ได้นะครับ รอยสักต่างๆของเขาเนี่ยเป็น เอ่อตัวแทนของคนในครอบครัว ทุกๆอย่างมีความหมายในชีวิตของเขานะครับ ทุกๆคนให้กำลังใจเขาอย่างสุดลิ่มที่ประตูอ่ะ เพราะฉะนั้นเขาไม่สามารถที่จะหยุด นะครับ การต่อสู้ได้ เขาจะต้องกลายเป็นผู้ชนะอย่างแน่นอน นะครับผม แล้วภาพก็ตัดมาครับ หน้าเวที การแข่งออกกำลังกายระหว่างเบียก้าเบเล่กับ เบลลี่นะครับ เป็นการแข่งขันที่แบบคล้ายไตรกีฬานะครับ เป็นแบบ ยกของกระโดดข้ามรั้ว นู่นนี่อะไรเงี้ยนะครับ กติกาของการแข่งครั้งนี้นะครับ ก็คือ พลิกล้อรถแท็กเตอร์หนึ่งล้อนะครับ หรือน่าจะเป็นรถล้อรถสิบล้อนะครับ แล้วก็ข้ามวิ่งข้ามกิ่งสิ่งกีดขวางแบกคนนะครับ แล้วก็ชูดบาสให้ลงห่วง ก็เวลาถึงจะหยุดนะครับ เบอร์รี่ทำไปได้ หนึ่งนาทีสิบสองวินาที นะครับแต่ว่าหลังจากที่เบอร์รี่ทำจบแล้วเนี่ย เบอร์รี่ก็สั่งให้ทีมงานเปลี่ยนอุปกรณ์ครับให้ยากกว่าเดิมเพราะว่าเบียก้าเนี่ยน่าจะเป็นนักกีฬาไตรกีฬามาก่อน นะครับก็เลย ทำความเร็วได้ดีมากๆนะครับเบียก้าเนี่ยชนะไปด้วยความเร็วที่เร็วกว่าถึงสิบเจ็ดวินาทีนะครับสิบเจ็ดวินาทีที่ หลายๆคนพยายามดึงเชงเวลาด้วยนะมันก็เลยทำให้แบบว่าดูไม่ได้ห่างไกลกันมากนะครับเบียก้าก็ได้รับชัยชนะไปหลังจากที่จบแล้วเนี่ย เบอร์รี่ก็เคลี้ยงบาสอัดเบียก้าครับแล้วก็กระทืบนางซะก่อนที่จะเดินจากไปนะครับผมก็ เป็นการจัดแข่งที่ ไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่อ่ะ <laughs> วิ่งไปวิ่งมานะครับแล้วสุดท้ายก็อัดกันนิดเดียวนะครับผมก็ถือว่าเป็นยังไงล่ะ segment เรื่องราว story อาจจะปูไปถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้หลังจากนี้นะครับ ต่อมาครับโดมินิกคุยกับเรมิสเรโอนะครับว่าจะจัดการคิงคอร์บินได้ยังไง เอ่อเรเนี่ยพยายามให้คำแนะนำลูกชายนะครับแต่ว่าลูกชายเขาเนี่ย โดมินิก มั่นใจมากมีความมั่นใจมากที่จะสามารถจัดการคิงคอร์บินได้นะครับเพราะรู้สึกว่า คิงคอร์บินเนี่ยไม่ได้เก่งขนาดนั้น นะครับแต่ว่าพอขึ้นไปปล้ำแล้วเนี่ยคิงคอร์บินชนะไปอย่างไม่ยากเย็นเท่าไหร่เลยครับ เอ่อโดมินิกมีเทคนิคการปล้ำที่อยู่ในระดับ ไม่ได้สูงด้วยนะครับกลางๆ แล้วก็ มี moment การเคลื่อนไหวที่โอเคแหละนะครับพยายามที่จะโชว์ให้มันเป็นลูชาลิเบแต่ว่า มันก็ ไม่ได้น่าประทับใจขนาดนั้นนะครับ ทำให้คิงคอร์บินเนี่ยชนะไปอย่างไม่ยากเย็นเท่าไหร่ นะครับแล้วภาพก็ตัดไปนะคู่เอกครับอดัมเพียสมารอพอเฮแมนอยู่บนเวทีแล้วครับผม ก็พร้อมที่จะต่อสู้พอเฮแมนเปิดตัวออกมาครับเดินพันมือเลย เป็นไอ้หนุ่มพันมือ พันมือยึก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 มาพร้อมสู้มีความแบบกระหือรือมากเดินสะดุดบันไดขอบเวทีเจ็บข้อเท้าซะงั้น โอ้โหอยู่ดีๆก็ปวดขาตะคริวขึ้นขึ้นมาครับ โอ้โหก็กระเพกกระเพกกระเพกกรรมการเดินมาเช็คไหวไหมปั้มได้หรือเปล่านะครับพอเฮแมนนั่งลงครับลุกไม่ขึ้นแล้วก็ พูดกับอดัมเพียสว่า เปลี่ยนตัวนักมวยปล้ำ นะครับ คำพูดนี้คือคำพูดที่ เอ่ออดัมเพียสใช้กับ โรมันเรนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือบาดเจ็บเปลี่ยนตัวนักมวยปล้ำ นะครับ รอบนี้พอเฮแมนก็เลยใช้คำเดียวกันครับพอเฮแมนได้รับบาดเจ็บจากการสะดุดบันไดเพราะฉะนั้นเปลี่ยนตัวนักมวยปล้ำโรมันเรนก็เปิดตัวออกมาครับเปิดตัวออกมาอย่างแบบไม่มีอะไรเลยครับเดินมาตัวเปล่าเข็มคงเข็มขัดไม่มีติดตัวมาเลยขึ้นเวทีมาซูเปอร์แมนพันครับหัวดัมเพียสหน้าหงายไปเลยครับแล้วก็ โดนโรมันเรนอัดยุ่ยเลยครับคือแมตช์มันยังไม่ได้เริ่มครับ ก็เลยอัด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 แบบเอาหัวไปโขกขอบเวทีหัวไปโขกจอ แอล อี ดี นะครับ ระหว่างที่โรมันเรนกำลัง กระทืบอดัมเพียสอย่างเมามันนะครับ ก็มีคนออกมาช่วยครับ เควินโอเว่นครับ หลุดเข้ามาในสนามได้ ก็เข้ามาอัดกับโรมันเรนครับ โห อัดกันอีลุงตุงนางกันอยู่สักพักหนึ่งกรรมการนับสิบนับร้อยออกมาห้าม นะครับ เอ่อ โรมันเรนโดน stunner จากเควินโอเว่นไปสองเที่ยวครับ หมอบกระแตตุ๋ยอยู่ในยุงข้าว คือ เอาตัวไม่รอดครับ นอนแผ่สองสลึงเลย แล้วก็ พอลเฮแมนก็ได้แต่ยืนอึ้งแล้วก็ยืนดูอยู่ข้างข้างเวทีนะครับ สุดท้ายตอนจบ เอ่อ เควินโอเว่นหยิบโรมันเรนขึ้นมาใส่ pop-up powerbomb อัดไปกับโต๊ะผู้บรรยายนะครับ โรมันเรนนอนแผ่เป็นปลาดาวเลยฮะ แล้วก็ จบปิดโชว์ไปนะครับผม สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับ เซมิเซนครับ ออกมาประกาศว่าตัวเองนั้นจะเข้าร่วมใน Royal Rumble นะครับ สอง The Riot Squad ครับ ไม่อยู่กับ Burly Cake ต่อไปนะครับ ก็ตัดกลุ่มแยกตัวออกมานะครับ สาม เอ่อ เซซาโร่ครับ จะเข้าร่วม Royal Rumble รวมทั้ง Daniel Bryan ด้วย นะครับ แล้วก็ Dolph Ziggler จะเข้าร่วม Royal Rumble ในปีนี้ แล้วก็ในคู่เอกครับ โรมันเรนกับอดัมเพียสนะครับ ก็สู้กันอย่างอีลุงตุงนังสุดท้าย เควินโอเว่นออกมาอัดอดัมเอ่อ เควินโอเว่นออกมาอัดโรมันเรนนะครับ ปิดโชว์ไป สรุปแมตช์กันหน่อยครับ คู่แรกอาสุกะกับชาร์ลเต้แฟลร์นะครับ สู้กับ The Riot Squad The Riot Squad เนี่ยเกือบชนะนะครับ จับกดอาสึกะ แต่ว่ากรรมการไม่เห็น นะครับทำให้อาสึกะแล้วก็ชาร์ลเต้แฟร์เนี่ยชนะไปได้ นะครับผม คู่ที่สองครับเซซาโร่กับดอฟซิกเลอร์เซซาโร่ชนะดอฟซิกเลอร์ไปครับ โดยการใส่ Neutralizer นะครับผม คู่ที่สามซาชาแบงค์ครับกับเรจินอล ซาชาซาชาแบงค์ชนะไปหลังจากที่ใส่ crossface นะครับ คู่ที่สี่ครับบิ๊กอีกับอพอลโลครูซเอ่อคู่นี้ไม่มีผลกติกานะครับ จริงๆบิ๊กอีชนะฟลาวแต่ว่าเซมิเซนเนี่ย ขึ้นมาอัดทั้งคู่นะครับ แชมป์ยังอยู่กับบิ๊กอีนะครับ แชมป์ยังอยู่กับบิ๊กอีแชมป์ยังไม่เปลี่ยนมือ ต่อมาครับ เป็นการแข่งออกกำลังกายนะครับเบียก้าเบเล่กับเบอร์รี่นะครับ เบียก้าชนะไปด้วยเวลาที่เร็วกว่า สิบเจ็ด วินาที นะครับ คู่ต่อมาครับโดมินิกมิสริโอกับคิงคอร์บินนะครับคิงคอร์บินชนะไปหลังจากใส่ In of the Day นะครับผมแล้วก็คู่เอกไม่มีผลนะครับ เพราะว่า กรรมการไม่ได้สั่นระฆังแล้วก็ไม่ได้นับว่าเป็นแมตช์อย่าง อย่างจริงจังนะครับ ก็เป็นการออกมาอัดของโรมันเรนแล้วก็เควินโอเว่นเฉยๆนะครับ สุดท้ายครับสำหรับใครที่ชอบมวยปล้ำหรือว่าชอบเรื่องราวต่างๆนะครับ สามารถเข้าไปพูดคุยกับผมได้ใน Twitch นะครับ Paksa underscore setup th สตรีมทุกวัน สามทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับ เราสามารถเข้ามาคุยพูดเรื่องมวยปล้ำหรือเรื่องอื่นๆได้นะฮะยังไง อยากพูดคุยทุกคนเลย เจอกันใน Twitch นะครับ แล้วก็เจอกันสัปดาห์หน้าสำหรับ SmackDown นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลย แล้วเจอกัน สวัสดีครับ